ไหว้สาเจ้าหมู่เจ้าจุมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดยโสธรอยู่ วันนี้ตื่นเจ้ามาว่าจะมาแอวพอกาดเจ้านี่นะ อันนี้ตะกี้ถามเพิ่นว่าเป็นกาดเทศบาล ถามไปถามมาเพิ่นว่าเทศบาล เดี๋ยวเราเตียวไปพอเนาะ อือฮึ อ๋อทางเข้านี่ครับ เขาจะเข้าทางนี้ อืม อืม ครับเขาจะเข้าทางนี้นะครับ อันนี้เป็นสินค้าในโซนของผักผลไม้ ผักผลไม้ คงเหมือนตั้งบ้านเราแต่มันมีผักแปลกๆตี นึกบ่ออกเหมือนกันว่าเป็นชื่อผักอย่าง อืม แต่ว่า พอสินค้าแล้วก็คงเหมือนตังตังบ้านเรา จะมีดอกไม้มีดอกไม้มีกล้วย มี เดี๋ยวซ้อหาอย่างแปลกๆพอเนาะ อืม อ่ามันคืออย่าง อันนี้มีโซนป่า อันนี้มี มีเห็ด เห็ด อันนี้เห็ด อืม ครับ เราเอาเตลตรงนี้ก่อนเนาะ <laughs> มีดอกบัว ทีนี้เพิ่นเพิ่นเอาดอกบัวมาขายตัวเอง
เข้าใบบัวแล้วว่า
อืม ครับ
ครับ
เห็ดอะไรอย่างนี้ครับ
ขอนขาวครับ
ฮะ ขอนขาว
ครับ
อ๋อ
รถแปดสิบครับ
เพาะเอง
เพาะเองครับ
อ๋อเพาะที่บ้านแล้วมาขายเลยกันเนี่ย
แม่นครับ
โอ้เด็ดขนาดเลยเนาะ เห็ดขอนขาว ขอบคุณครับ <laughs> อันนี้ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นทำเอง
โรงงานข้าวปุ้นค่ะ
อ่าบ้านเฮาฮ้องขนมเส้น อันนี้ข้าวปุ้นนะ แล้วรู้จักขนมเส้นก่อน
ไม่รู้จัก
ให้รู้จักถ้าขนมจีนนี่รู้จัก
รู้จัก
อ๋อ อันนี้เป็น
ทำเอง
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 ทำเองเลยครับ
ทำเอง
โหแล้วตื่นกี่โมงอะครับ
อันนี้คนงานทำตอนกลางวันค่ะช่วงบ่าย
อ๋อ
ตีสอง
ตีสอง
ถึงตีสองแล้วนี่
ครับขยันขนาดเลยเนาะ
จ้า
<laughs> ขยันแต่แต่ขอบคุณครับ
ค่ะ มาเที่ยวงานเหรอคะ
ครับมาเที่ยวครับ
ขอให้สนุกค่ะ
ขอบคุณครับผม นะครับอันนี้ข้าวปุ้นบ้านเฮาฮ้องว่าขนมขนมเส้น
คนไทยขนมจีน
คนไทยฮ้องขนมจีนและนี่บัวสวัสดีครับแม่
อันนี้เม็ด
ดอกบัว
เม็ดบัว
เม็ดบัว เม็ดบัวนี่เปิ้นเอาไปขายเอาไปเย่ใดครับแม่
เม็ดบัวนี่เหรอ
ฮะ
เอาไปกินแกะกินเม็ดมันเลย
เอาไปกินเป็นเม็ดในมัน
แค่เป็นเม็ดนี่นะ
จ้าแกะแกะออกแกะ
อ๋อ สามารถกินได้เลย
ใช่
อืม บ้านเฮามันบักบักกินเนี่ยเนาะแต่วันนี้เปิ้นกินกันเนี่ย
แล้วแต่คนชอบ
อ๋อขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับเม็ดบัวเม็ดบัว อันนี้บะม่วงอย่างนี้ครับแม่
มะม่วงแก้ว
บะม่วงแก้วเออมีเฮ้ย <laughs> บะม่วงแก้วเหมือนกัน อันนี้ห้องบะม่วงแก้ว อันนี้บะม่วงแก้วที่คุ้นเคยอยู่ ชื่อห้องชื่อเหมือนกันเนาะ
อันนี้จากฤดูร้อนเหมือนกันไหมเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับ ครับ
อันนั้น เขาเรียกลูกอะไรล่ะ ลูกอะไรเนาะ
อ๋อเดี๋ยวต้องถามที่แม่ละทีนี้เป็นห้องว่าขนุนหรือว่าอะไรอย่าง
ขนุนจ้าบักมี่
ขนุน บักปี้
บักมี่
บักมี่อ๋อ
เออ อันนั้นบักแง้ว
อ๋อ
แง้ว
อัน
เออ
อันนี้บ้านผมก็ห้องบันหนุน
บักหนุน
อันนี้บักมี่
เจ้าอยู่บ้านไหน
เชียงใหม่ครับ
จ้า
อืม
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้า อันนี้บักมี่
จ้าบักมี่บักขนุน
อ่า ครับมาแต่ว่าครับ วันนี้จะมาพอบ้างไฟหน่อย
เออ สนุกไหม
ม่วนดีครับอีแม่ม่วนขนาดเลย
ม่วนอีหลี
<laughs> ม่วนม่วนอีหลีเปิ้นฟ้อนกันนี่นะโต้ ครับ สุดยอดเลยสุดยอด ฟังดนตรีเปิดแล้วอยากเต้นเลยครับ
เออ
<laughs> แล้วแต่ว่าอีแม่
มันมีมนต์ขลังไง
อ่าแม่นก่อนไล่แม่เต้นจ้างก่อ
อัน บ่จ้าแม่บ่ได้เล่นแม่อยู่บ้านนอกออกไปอีกอยู่ตำบลค่ะ
ตำบลนี่เนาะ
เออตำบลตัดตำบลหนองคูนน
อ๋อ
มาดูเขาไหมคะเมื่อวาน
ตอนหนุ่มๆสาวๆก็มาแต่
จ้ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาคือมันไม่มีรถโดยสารไงลูกไม่เหมือนสมัยก่อนๆเนาะ
อ๋อ
รถจากบ้านนอกจะเข้าในเมืองนี่ไม่มีคิวรถเลยรถโดยสารวิ่ง
อ๋อ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ลูกหลานเขาก็ติดเนาะ
อืม ครับ
เขาก็ไม่ได้พาคนแก่มาดู
<laughs> แต่แต่ว่าหาแล้วอยากเต้นเลยอ่ะ
แต่ที่บ้านเอาเลยเด้เอาบุญแล้วบุญบั้งไฟนะ
<laughs> ครับ เอาบุญแล้วเนาะ เอาบุญนี่หมายความว่าจุดแล้ว
ทุกตำบลจ้ะ
อืม
ในยโสธรต้องจัดทุกตำบล
เอาละครับขอบคุณครับแม่ครับ
จ้าจ้าโชคดีจ้าให้สนุกเด้อ
ขอบคุณครับ ครับ ครับผมอืม หาละมา บักเงียว อันนี้บักเงียว อันนี้มันบักเงียว รส ส้มๆอีเตอร์เนาะ ครับป่ะไปพอสินค้าตีห้องไงอย่างกันพ่อง ตีอย่างตี ตีแปลกแปลกตา ตีบ่เคยรู้จัก เดี๋ยวจะลองพอดูก่อน <laughs> เหมยเหมยพอตัวเนอะ สวัสดีครับแม่ ครับ อืม อ่า
จำกัดให้ก็ไม่คิดไป
อ่า เอาไปโซนนี้เนาะ ป่ะ อันนี้
พักละ
พักละ แล้วตอนนี้เป็นห้องพักอย่าง อืม สวัสดีครับพ่อ ป่ะ อันนี้ก็มีดอกดอกแค
ดอกแค
สวัสดีครับแม่ อันนี้เป็นห้องอะไรอย่างอะครับ
ดอกแคแต่ภาษาไทยเขาเรียกดอกอย่างไร
ดอกแคค่ะ
ดอกดอกแคเหมือนกัน อ๋อบ้านผมเขาก็ห้องแค ก็เลยมาสำรวจพอว่าเอ๊ะเป็นห้องชื่ออะไรอย่างกัน อันนี้ดอกแคนะครับ ขอบคุณครับแม่ครับอืม อืม ดอกแคดอกแคดอกแค
คนเท่าใด
อืม
โอ้
อ๋ออุ้ยเป็นขายครัว
ไปหาเบิ่งเหรอบ่เห็น
อืม
เขาไปรอเบิ่งเล่าเหรอบ่เห็น
เอออินดูนะ อินดูหันคนเท่าขายครัวแล้วนะ เออ
ขายมาตั้งแต่สาว
เออให้จะประมาณนั้น อืม
นางฟ้า
เห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าก็ครับ
เห็นนางลมจ้ะเห็นนางลม
อ๋อเห็ดนางลมเนาะอันนี้เป็นห้องเห็ดนางลมอ๋อ โอ้ขอบคุณครับแม่ครับ ครับ อืม นั่นคือปลาปลาห้า อ๋อ มันต้องเป็นปลาห้าแน่ๆเลย ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ ข้าวปุ้น <laughs> สวัสดีครับ อืม อ๋อนี่ดอกไม้ ขอบคุณครับ <laughs> บ่ได้นอนเสือแล้วช่วงนี้ ขอบคุณครับนักก่อนนี่ไอ้นักก่อนอ๋อ
แหมเจอคนบ้านเดียวกันแล้วเข้ากล้องเลย
แล้ว แล้วขายผืนเท่าไร
สามร้อยห้าสิบ
ผืนสามร้อยห้าสิบโอ้วันนี้น้ำหนักกี่กิโลนี่
ยี่สิบสามกิโล
โอ้โห
เที่ยวบุญบั้งไฟมาเดินชมตลาด
ครับ
เป็นมาก
ครับปัตตวามาเบิ่งงานละ
เออ
ม่วนดีขนาด
ช่องไหน
ช่องสองปันพาเที่ยวครับ
อ๋อดีดี
ครับ วันนี้เลยมาชมตลาดตอนเจ้าเจ้า
ใช่ใช่
เออฟังผมหัวเรื่องเนาะ
อ่าโห
<laughs> เขาไปเป็นภาษาที่ใกล้เคียงกัน
เออ
ภาพแค่
เออ
เออที่ไปเอวควายหมดเลยเนาะ
ไปเลยไปทุกจังหวัด
แล้ววันนี้จะไปอำเภออย่างพ่อง
ที่สนามแข่งบั้งไฟ
อ๋อวันนี้นะโอ้รับรองได้ขายดีเลยเนาะวันนี้นะ
วันนี้ขายดี
ครับเห็นแต่ว่านี่มีคนเอาผ้าไปขายเนี่ยได้ขายดีเลยวันนี้เอาเสื่อไปรับรองขายดี
ให้เขานั่ง
เออเขาไปเขาก็เหนื่อยเขาปูกินเหล้ากินอะไรกัน
อ่า
ก็เพลิน
ครับ
วันนี้ส่งน้ำพระที่ไอ้
ที่ไหนที่ไหนครับ
ไอ้พระธาตุของข้าวน้อยอ่ะ
พระธาตุ
บ้าน
เดี๋ยวผม
ตาดทองอ่ะ
ผมพระธาตุกองข้าวน้อยตีของแต้อยู่ที่ไหน
ของเสียอยู่เนี่ยบ้านเลยเลย
ตรงแตนอยู่นี่ตาดทอง
ปากคลอง
เนี่ย
บ้านปากคลอง
ตาด
ตาดคลอง
ตาดทอง
อ๋อตาทองตาทองนี่มันแปลว่าจะได
เป็นบักทองบักทองบ้านตาทอง
อ๋อตา
บักทองฆ่าแม่
อ๋ออ๋อครับ
เออบักทองข้าแม่ไงตำนานน่ะ
ครับ ครับ ครับ
ทำงานมาทอง
ต้องไป
ถ้าถ้าถ้ามายโสแล้วถ้าคุณไม่ไปถึงบ้านตาดทองไปไหว้ขอเปิดมามาไม่ถึงจ้ะ
ไม่ได้มาย
แสดงว่ายังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ผมต้องไป
ศักดิ์สิทธิ์มากใช่
อ๋อ
ไปขอพรจากท่านได้ยิ่งขอหวยก็ถูกเยอะเลยเออดี
ครับ ครับ เขาเรียก
เขาเรียกวันนี้ส่งน้ำ
บ้านตากทอง
บ้านตาทอง
ตาดทอง
ต้องไปที่บ้านตาทอง
ตา
ข้าวน้อย
เลี้ยวซ้ายนี่ถนนแจ้งสนิทเส้นใหญ่ตรงไปเลยก่อนถึงปั๊มน้ำมันปตท
ครับ ครับ
ถึงเลยเลี้ยวซ้ายอย่างนี้นะวันนี้เขาส่งน้ำพระ
อ๋อ อ๋อพอดีเลยเดี๋ยวต้องไป
อ๋อพอดีเลยเป็นของโบราณเนาะ
ครับ
โบราณโบราณ
โบราณถ้าคุณมายโสแล้วคุณไม่ไปนู่นคุณมาไม่ถึง
โบราณบ้านโบราณ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเอวตีหั่นอ๋อ
ใช่สวยมีของฝากมีอะไรเยอะแยะเยอะแยะเนาะ
ครับ ครับผมครับ
เนาะ
บ้านตาทองขอบคุณครับ
ครับขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับ ครับผม เอาละครับได้ได้ข้อมูลตัวแล้วว่าถ้ามาแอวยโสธรก็ต้องไปแอวกองข้าวน้อยข้าแม่ที่บ้านตาทองเออเพิ่นบอกผมมาจะอีนะครับ
พญาคางคาก
เออเออเอาละฮะอันนี้เป็นบรรยากาศตอนเจ้าเจ้าเนี่ยครับม่วนนี้นะครับเอออ๋อเขาเขาจะเตลสดไปนี่หน่อยเพื่อจะ อันนี้เป็นบรรยากาศของตีกาดเจ้า อันนี้กาดเทศบาล ที่เป็นขายของเจ้าเจ้ากัน อันนี้มาพอนะครับ อืม อืม อันนี้จะเป็นโซนตั้งเข้า แต่เปิ้นก็จะเอาสินค้าวางขายอ่ะบรรยากาศแบบนี้เลย อืม ม่วนดี เอาละเดี๋ยวเขาจะวาย <laughs> เขาจะวายปิ๊ก เป็นไงบ้างครับโทยผมมาเนอร์เจ้าหมูเจ้าจุม เห็นก็ผมอู้เมืองนะผมมาอู้เมืองที่ยโสธรนี่นะพี่น้องชาวบ้านเพิ่นฟังหูเรื่องหมดเลยพอกล้าไม่กล้าเพิ่นก็ฟังหูเรื่องกัน อืม อ่าเดี๋ยว เขาจะเลี้ยวซ้ายนี่ <laughs> โอ้อันนี้เป็นของกินของว่า อันนี้มีปลาปิ้งปลาดุกทอด ป่า อันนี้มีข้าวโพดข้าวสาลีถั่ว อืม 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 อันนี้เป็นห้องวันหนังอย่าง ต้องถามเปิ้น สวัสดีครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าอะไรอย่างอะครับ
แคบหมูค่ะ
แค่หมูเนาะแค่หมูไร้มัน
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นห้องแค่หมูเหมือนกันนะครับก็ ต้องพออย่างที่แปลกๆโอ้โหอันนี้ สวัสดีครับ อันนี้เป็นห้องอะไรอย่างครับ
ปลาส้มค่ะ
ปลาส้มแล้วมันอย่างมีหลายอย่าง
ค่ะ
มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างค่ะ
แต่ละป่าแต่ละอย่าง
ค่ะ มีหลายแบบ
อ๋ออันนี้ปลาอย่างนี้
ปลาขาวสร้อย
ปลาขาวสร้อย
อันนี้ปลาส้มปลาตะเพียน
ปลาส้มปลาตะเพียน
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไร้ก้าง
อ๋อกะ
ไร้ก้าง
ลายเก้า
อันนี้ตะเพียน
ตะเพียน
จ้า ตะเพียนเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ตะเพียนเหมือนกันอ๋ออันนี้ก็ แต่ละอย่างแต่ละอย่างราคาบ่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ราคาไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรเด็ดเลยเนาะ
ดั้งเดิมค่ะ
ดั้งเดิมของของ
ยโสธร
ยโสธรเลย
ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
อืม
เป็นของฝาก
อันนี้ ของ
สินค้าโอท็อปค่ะ
ครับสินค้าโอท็อปเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ปลาส้มแม่ลินนี่กะ
ค่ะ
แม่ลินแม่แก้ว ไหนแม่แก้วครับ
อันนี้แก้วค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
อันนี้แม่ลินค่ะ
นี่ อ๋อนี่แม่ลิน
ต้นตำรับ
อันนี้เป็นสองคนพี่น้อง
อ่าแม่
อ๋อนี่แม่สวัสดีครับแม่ครับ
อันนี้ลูกสาว
อันนี้ลูกสาวเนาะอ๋อแม่ลินเป็นลูกสาวอ๋อ
แม่แม่ลินเป็นแม่
แม่ลินเป็นแม่แก้วเป็นลูกสาว อันนี้ครับเบอร์โทรศัพท์นี่ป่าส้มป่าส้มแม่รินวงเล็บมิกแก้วตัว สามสามอ๋ออย ถ้าเบอร์โทรศัพท์ เนี่ยเนี่ยศูนย์แปดห้าเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเก้าแปดเก้าโทรมานี่เลยอยากส่งอันนี้เป็นสินค้าโอท็อปของยโสธรนะครับอ๋อ
ป่าเป็นเป็นตัว
ครับโอ้
นี่ป่ามันก้างมันเยอะป่ะคะ
ผมอยู่เจียงใหม่ครับ แต่ฟังหูเรื่องเนาะเออมันพี่น้องกันเหรอ เป็นพี่น้องกันแต่อยู่คนละต่าง ต่างจังหวัดต่างภาคกันนั่นเองแต่สำเนียงนี่ เหมือนกันเหมือนกันเนาะอ๋อครับแต่ว่าผมมาพอบักเปิดฟ้อนกัน ม่วนขนาดนั้น
ค่ะโลนึงค่ะ เอาน้องเอาไปบ่ได้เตื้อน้องยังได้ปีกบ้านเตื้อ
ก็ได้จะไปมุกดาหารต่อ
ค่ะ
แต่ขออนุญาตเอาไปถ่ายไปประชาสัมพันธ์ก็แล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ค่ะ อยากได้นะแต่เอาปีกบ่ได้
<laughs> เดี๋ยวจะไปต่ออยู่นะแม่เนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ พี่แก้วแม่ริน <laughs> โอจืดนะครับ
อยากได้เหมือนกันนะแต่ว่ากลับไม่ได้
ขอบคุณครับ ครับ อืม อ่าแล้วครับ
แต่กี้ฟ้าคนดอยสะเก็ดเจ้า
หอเปิ่นมาอย่างไร
มาจากเพิ่นมาจากกาแต่เพิ่นเป็นคนดอยสะเก็ด
เปิ่นมาแอวกะ
เพิ่นอยู่นี่ได้สิบกว่าปีแล้ว
โหแล้วยังมีไหนล่ะ อ๋อ อันนี้เปิ่นห้องอย่าง อันนี้เปิ่นห้องอย่าง อ๋อใส่หัวเนาะ ครับ อันนี้กาเจ้าตียโสธรนี่เพิ่น คึกคักกันขนาดเลย เพิ่นให้ได้ยินเฮาอู้เมืองเนาะ อืม อ่า เอาละครับ ไป ไปทางนี้บอก เขาจะเข้าช่องนี้เนาะ
ค่ะ
ไป ไปเอวไฟๆนะครับ วันนี้ม่วนตัวผมมานะครับ อันนี้โดนัท โดนัทแก่นน้อย <laughs> โดนัทแต่แก่นน้อยอ๋อโคราช สมัยเก่าๆเลยอ๋อ
ทำเองกะเจ้า
เป็นของ อีสานของยโสธรนี่กะ อ๋อ
ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาทอ่าอุดหนุนเป็นครับ
เอาไว้ได้กี่วันเจ้า
อุดหนุน สามสิบ
สามสี่วัน
ครับ
งั้นเอาหกถุงก็ได้
โดนัทโบราณถุงละซาว
ถุงละสิบอันนี้สามบาทนี่สิบบาท
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ตีเป็นโลทั้งหกถุงห้าหกถุงห้าสิบ
<laughs> ไป แสดงมีลูกค้าประจำ อืม นะครับอันนี้คือ บรรยากาศในกาดยโสธร อันนี้มันก็ขายของกินของว่ากันละ งานเจ้ากัน โอ้ย นี่น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าว อืม อ้ามาพอ อืม นี่ นี่คือข้าวจีมันก็ครับ ทีนี้เป็นห้องว่าข้าวหยัง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแต่ห้องข้าวจีก็ อ๋อข้าวจี
ใส่เกลือกับไข่
ใส่ใส่ ใส่เกลือเข้าไปใส่ไข่เข้าไปแล้วก็ใส่จีเข้าไป อ๋ออันกี่บาทนี่ อ่าจิ้มอันหนึ่ง ครับ เนาะ อันกี่บาทครับ เอาอันหนึ่งอันครับเอาไปจิ้มพอ ครับ ตอนนี้เป็นห้องข้าวจีบ้านผมเขาก็ห้องข้าวจีเหมือนกัน ก็เลยมามาพอว่าเป็นห้องอะไรอย่างกัน ครับ ครับ ครับผม เอาละครับวันนี้ลองกินข้าวจี ข้าวจีสูตรยโสธรเนาะ แต่เป็นคนจังหวัดอย่างครับแม่ ยโสธรอ๋อ อันนี้ก็เป็นปลานึ่งเอิบปลาดุก ปลา ปลาปิ้งปลาย่าง ครับ สวัสดีครับแม่ครับ <laughs> ครับ อืม อ่า อันนี้ก็เป็นของกินของว่าของอาหารอาหารใส่ถุงละ สวัสดีครับอืม <laughs> แต่ว่าไปเต้นก็ครับ <laughs> ครับครับม่วนม่วน ค่ะไปทางนี้ อ่ะหลังจากนี้ก็ไปทางนี้ ไปพอกาดทางใน โทษนะครับบริเวณกาดนี่จะมีเฉพาะโซนนี้ทั้งหมดเลยมันก็
ใช่ค่ะรวมทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยรอบนี้เนาะ
ใช่
ซอยนี่ก็แม่น
สดเขาจะขายรอบนอก
ซอยนี่
ใช่ค่ะ รอบนอกของสดของสดจะเป็นรอบนอกแต่ข้างในเขาจะเป็นของแห้งของชำ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นห้องกาดอย่างครับ ตลาดอะไรอย่าง
ตลาดยโสค่ะ
ตลาดยโสตลาดใหม่ยโสมันมีตลาดเก่าตลาดใหม่ด้วยกะ
ตลาดใหม่ยโส มีค่ะ ตลาดเก่าต้องอยู่เอ่อตอนสายๆหน่อย
อ๋อ คนเยอะก็
ก็ช่วงบุญบั้งไฟจะเยอะนิดหน่อย
เยอะเยอะนะนักท่องเที่ยวก็มานักอยู่เนาะ
ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับสดมาตะกี้ละ อ่า อันนี้เป็นบริเวณข้างนอก ทางถนน ขอบฟ้ากำลังเปล่งงามเลยครับจมูกจะจุม ฟ้าตียโสธรนี่งามขนาดเลยระวังรถหน่อย ครับ อืม ไป อ่ะ อืม อันนี้ นี่ อันนี้ทุเรียน มินิ อ่า
ขนมใบ
อันนี้ขนมยังครับแม่
ขนมฝักบัวใบเตย
อ่า
ขนมฝักบัว
ขนม
เป็นขนมโบราณ ขนมโบราณ
เป็นขนมโบราณ
ใช่
ชื่อคือขนม
ฝักบัว
ฟักบัว ต้องทอดจะอี้เลยเนาะ
ค่ะ นี่มาจากเหนือใช่ไหมคะ
อ๋อ
โอ้เมื่อเช้านี้มาจากเหนือมาซื้อร้อยหนึ่งคือเมื่อวานนี้ซื้อไปกินแล้วยี่สิบบาททีนี้กลับติดใจค่ะ
ครับ
ก็เลยว่าแรกๆก็ไม่กล้านะว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ
ก็เลย ซื้อ
อันนี้เป็นขนมฟักบัว
เลยลองซื้อ
ที่เป็นทอดจะอี้
ยังไม่เคยกิน
อ๋อ
ทีนี้พอไปกินได้สักพักกลับมา
เป็นสี่จะอี้เลยนะครับ
เช้าก็เลยมาซื้อื
อ ม
ร้อยสี่สิบ
โอ้
ครับ
คือตะวา
ซื้อไป
ไอ้ตะวาคนเหนือเพิ่นมาจิม ซื้อไปซาวบาท
อืม
ติดใจวันนี้ที่มาซื้อใหม่เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อไปเพิ่นนะ
อืม อืมอืม ไล่แม่ทำวันไหนกี่ชิ้น
ค่ะโอ้ทำวันละกี่ชิ้น
ครับ
โอ้นับไม่ได้ค่ะ
นับมาได้
นับไม่ได้
เอาแป้งว่า
แล้วเอาแป้งว่าวันละกี่กิโลมากกว่า
อ๋อ ที่ต้องต้องทำทีละอันทีละอันแต่หยอด
ใช่ค่ะทำสองไม่ได้
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราเอาขึ้นไว้ข้างๆนี้ถ้าตกลงปั๊บนี่ก็คือเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยจะเกินซองนี่บ่ได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะคือมันเป็นผงนี่คือ
อ๋อ ครับ
ไปประกบกันนี่ก็เสียไปเลย
อันนี้คือ เนี่ยครับต้องทำทีละสองเต๋าสองหม้อแล้วก็ทอดที่เปิ้นจะหู้จักว่าเปิ้น
ได้ค่ะ
จะหู้จังหวะเวลาของเปิ้น อืม อ่า อันนี้ขนมฟักบัว บ้านเฮาบ่มีเนาะ
มี มันมันมันแล้วแต่พื้นที่นะคะ
ครับแต่แต่เชียงใหม่บอกให้หันครับ
ใช่ไหม
ครับเชียงใหม่นี่บ่หันเลย
ค่ะ
ก็เลยมาเห็นแต่นี่ก็เลยแปลกตา ก็เลยลองจิ้มเห็นหน่อย ถ้าสนใจถ้าไม่แอลยโสธรก็ว่านำมากาดกาดเทศบาลนี่เนาะแม่เนาะอ่า
เออ
อ่านี่เป็นจะเท
มันแล้วแต่คนชอบนะคะ
ครับหลังจากเทเสร็จแล้วก็จะ
ใช่ค่ะ
เทเสร็จก็รอสกกรรม อันนี้เป็นเทไปเรียบร้อยก่อนจะเป็นเจอี้
ขายมา
และนี่ขายเรียบร้อยแล้วจะเป็นเจอี้เลยอ่า
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
แม่บังขายตรงนี้มายี่สิบกว่าปีแล้ว
โหสามปีเลย
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
เอาสูตรมาจากไหนครับ
สูตรคือให้พูดกันตรงๆเนาะ คือครอบครัวไม่สมบูรณ์ทีนี้
อ๋อ
ป้าแกนั่งขายอยู่ในแกเสีย ก็เลยมา โดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
ครับ
แกสงสารแกก็เลยให้ให้ถูกแล้วก็แบ่งที่นั่งให้ฟรีด้วย
อ๋อ อ๋อ
เขาทำบุญน่ะ
ครับ
เราก็เลย
คนเก่าเขาอยู่ก่อน
ค่ะคนเก่าเขาอยู่ก่อน
แล้วตอนนี้เขายังมีอยู่ไหมคะ
ไม่ค่ะเขาเสียแล้ว
เขาเสียแล้ว
ค่ะ
เอาละครับเจ้าหมูเจ้าจุมครับตอนนี้ผม มาแอวกาดเจ้าตีกาดกาดเจ้ายโสธรเป็นตีเรียบร้อยละ เดี๋ยวก็จะปีกละ ครับ เดี๋ยวจะปีกแล้วครับไป
มาเรื่อยๆอยู่
อ่า ป้ามาพอแอวกาดยโสธรตอนมาเจ้าว่าพอเป็นจะได้กาดตั้งนี่มีของสินค้าที่แปลกๆหลายอย่างที่ผมก็ไม่เคยหันนะครับ บางอย่างก็เปิ้นฮ้องเหมือนกันแต่ว่าหลายๆอย่างก็ฮ้องบ่เหมือนกัน อืม อืม เอาละครับเอาไว้ตะอี้ก่อนนอโปรดติดตามผมตอนต่อไปว่าผมจะไปแอวกาดอย่างที่ไหนนะครับสวัสดีครับไหว้สาครับ